สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เป็นตอนที่ 77 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงหลักการและกฎเกณฑ์ของดวงจีน ในตำราดวงจีนที่เป็นสัญลักษณ์ลูกลูกกุญแจต่อนะครับ ดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนไหซึ่งเป็นธาตุน้ำเป็นเดือนสิบ เป็นช่วงตอนต้นของฤดูหนาว พลังเอียงเริ่มเกิดอย่างลับๆ ความหนาวเย็นมีไม่เต็มที่ แต่ก็ยังมีความหนาวเย็น ให้ใช้ธาตุน้ำยิ้มก่อน นี่นะครับ ให้ใช้ธาตุน้ำยิ้มก่อน ถัดไปใช้ธาตุไฟเปี้ย ถัดไปใช้ธาตุไฟเปี้ยครับ เนี่ยยิ้มกับเปี้ยนะครับ มาให้ความอบอุ่นกับยิ้ม นี่ครับธาตุไฟเปี้ยมาให้ความอบอบอุ่นกับยิ้ม และให้ความอบอุ่นกับซิง ด้วยธาตุทองซิงยินดีที่มีธาตุน้ำยิ้มมาชำระล้างให้ นี่ครับธาตุทองซิงยินดีที่มีธาตุน้ำยิ้มมาชำระล้างให้ ธาตุทองซิงที่เกิดอยู่ในเดือนสิบ ต้องใช้ธาตุไฟเปี้ยมาร่วมผสมด้วยกัน เพราะว่าพลังความหนาวเย็นได้เพิ่มขึ้นทีละเล็ก ละน้อย ก็ควรได้ธาตุไฟเปี้ยมาให้ความอบอุ่นนี่ครับ กับธาตุน้ำ ควรใช้ธาตุไฟเปี้ยมาให้ความอบอุ่นกับธาตุน้ำนี้นะ และให้ความอบอุ่นกับธาตุทอง ถ้าได้ธาตุน้ำยิ้ม ก็ถือเป็นการทำให้ธาตุทองขาวสะอาด เนี่ย และธาตุน้ำก็จะใสสะอาดบริสุทธิ์ด้วย ดังนั้นไม่ควรขาดยิ้มกับเปี้ย ที่เป็นธาตุสำคัญ ยิ้มกับเปี้ยเป็นธาตุสำคัญ ถ้ามียิ้มกับเปี้ยปรากฏออกมา อยู่ราศีบน เนี่ยครับยิ้มกับเปี้ย ก็จะสอบคัดเลือกเข้ารับราชการได้ แล้วก็มีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์อย่างไม่ต้องสงสัย อันนี้อันนี้มีตัวอย่างได้แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ในตำราบอกว่า ถ้าราศีบนมีธาตุน้ำยิ้มกับธาตุไฟเปี้ยนะครับ ถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ แต่เปี้ยเนี่ยไม่ควรภาคีกับซิงนะครับ ถ้าเปี้ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะภาคีกับซิง แล้วมันก็จะเปลี่ยนธาตุเป็นทั้งคู่เลยนะครับ ตามฤดูกาลกลายเป็นธาตุน้ำมันก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเปี้ยมาอยู่ตรงนี้เปี้ยก็จะภาคีกับซิงอีกเหมือนกันนะครับ มันก็จะเปลี่ยนธาตุฉะนั้นเปี้ยอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้แต่เปี้ยต้องมาอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ ก็คือปีปีปีเปี้ยนี่ครับ แล้วข้างล่างเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตัวอะไรก็ได้แต่ข้างบนเป็นปีเปี้ยนะครับเปี้ยต้องมาอยู่ตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เฉพาะธาตุ เฉพาะดิถีวันธาตุทองซิงเกิดในเดือนไหเดือนสิบนี่นะครับ ที่เป็นธาตุน้ำนี่นะครับ มีจึงมีตัวอย่างได้แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ แต่ขอพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับธาตุไฟเปี้ยมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ฤดูกาลเป็นไหนะครับเป็นพลังอิมอันนี้เป็นพลังเอียงนะครับ เปี้ยต้องมาเปี้ยมาอยู่ได้แค่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เปี้ยมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ยิ้มก็มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฉะนั้น เปี้ยต้องอยู่แค่ตรงนี้ นะครับที่เดียว เท่านั้นนะครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่เก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิถีวันธาตุทองซิงเกิดในเดือนไหเดือนสิบซึ่งเป็นธาตุน้ำเป็นตอนตอนต้นของฤดูหนาวนะครับ คราวนี้ถ้าเรา ดูปฏิทินนะครับ มันก็เลือกได้แค่ เวลาเกิด ตัวตัวยิ้มหรือตัวเปี้ยเท่านั้นนะครับถ้าเราเลือกเวลาหยิมซิงมันก็ขาดตัวเปี้ยนะครับ ถ้าเราเลือกเวลาเปียซิมมันก็ขาดตัวยิ้มนะครับเปียซิมก็ไม่ได้นะครับมันเลือกอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้เลือกได้แต่ตัวยิ้มนะครับ หยิมซิง ตรงนี้มันไม่มีเปี้ยเลยนะครับ ก็เท่ากับว่า ไม่ได้ถูกต้องตามที่ตำราพูดนะครับ เราก็ไม่เอานะครับไปเลือกเอาวันเวลาอื่นวันเอ่อช่วงอื่น แทนนะครับ ต่อไปดิถีวันธาตุทองซิงเกิดในเดือนจื้อซึ่งเป็นเดือนสิบเอ็ด เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นช่วงตอนกลางของฤดูหนาว ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งที่จะมีธาตุน้ำกุ่ยนะครับ เขาบอกราศีบนไม่ควรมีธาตุน้ำกุ่ยนะครับ จึง ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งที่จะมีธาตุน้ำกุ่ยออกมาอยู่ราศีบน ธาตุทองจะหนาวจนแข็ง แล้วก็จะกักขังธาตุไฟเปี้ยด้วย ธาตุทองซิงไม่ควรขาดยิ้มกับเปี้ยที่ถือเป็นการใช้ ไม่ควรขาดยิ้มกับเปี้ยที่ถือเป็นการใช้แต่ แต่ช่วงตอนกลางของฤดูหนาวที่เป็นธาตุทองกับธาตุน้ำ ช่วงตอนกลางของของฤดูหนาวที่เป็นธาตุทองกับธาตุน้ำนี่นะครับ ก็ยิ่งจะต้องเอาธาตุไฟเปี้ยมาปรับอากาศก่อนนี่ครับ แต่ไม่ควรภาคีกับซิงเปี้ยไม่ควรภาคีกับซิงนะครับ เปี้ยเปี้ยอยู่ได้แค่เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะครับ มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับเปี้ยอยู่ได้ที่เดียวแค่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ควรพาเปี้ยไม่ควรพาคีกับซิง ถ้าได้เปี้ยกับยิ้มปรากฏออกมาทั้งคู่แล้วไม่พบเห็นธาตุดินโบ ก็จะ สอบคัดเลือกเข้ารับราชการเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ได้ อันนี้นะครับ เขามีวิธีหนึ่งที่ว่า ถ้าราศีบนมียิ้มกับเปี้ยนะครับปรากฏออกมา ก็ก็จะก็จะ สอบคัดเลือกเข้ารับราชการเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ได้นะครับ มันก็จะมีแค่สองตัวอย่างนี้ครับ เปี้ยยังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ จะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เปียจื้อมันมีนะครับปีตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันพาคีกับซิงมันจะเปลี่ยนธาตุเลยนะครับสองตัวนี้ มันก็ไม่ถูกหลักการครับถ้าเปี้ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ เปี้ยมาอยู่ตรงนี้ยิ้มมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับเพราะเปี้ยก็จะพาคีกับซิงอยู่ติดอยู่ติดกับซิงไม่ได้ครับมันจะพาคีกันนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าเปี้ยต้องอยู่แค่ตรงนี้ตรงปีฐานปีอย่างเดียวนะครับ มันก็มีได้สองแบบนะครับ แบบนี้กับแบบนี้นะครับ แต่คราวนี้เขาบอกว่ามีมีอีกหลักการหนึ่งนะครับ บางทีราศีล่างสำเร็จเป็นไตรภาคีธาตุน้ำนะครับเนี่ย บางที ราศีล่างสำเร็จเป็นไตรภาคีธาตุน้ำก็คือตรงนี้ต้องมีตัวตัวซิมนะครับธาตุทองซิมเพื่อให้ภาคีตัวจื้อ จะได้เป็นไตรภาคีเป็นธาตุน้ำนะครับ แต่คราวนี้มันได้แค่ครึ่งไตรภาคีครับตรงนี้ถ้าเป็นตัวซิงนะครับ ถ้าเป็นตัวซิง มันมันก็จะเป็น เออ เขาบอกว่าบางทีราศีล่างสำเร็จเป็นไตรภาคีธาตุน้ำแล้วยิ่งเพิ่มเอาเปี้ยปรากฏออกมานะครับเพิ่มเอาเปี้ยปรากฏออกมาแล้วมีโบสองตัวอยู่ราศีบนนะครับ เจ้าชะตาก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์สูง ถ้าไม่มีโบออกมาควบคุมก็จะเป็นคนธรรมดาสามัญที่ยากจน เขาบอกหลักการหลักการแรกนะครับถ้าราศีบนมียิ้มกับเปี้ยนะครับ สองตัวนี้นะครับก็จะ สามารถสอบคัดเลือกเข้ารับราชการ เป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ได้นะครับนี่หลักการหนึ่งหลักการที่สองคือเขาบอกว่าถ้าราศีล่างเป็นไตรภาคีธาตุน้ำนะครับ แล้วราศีบน มีมีเปี้ยหนึ่งตัวแล้วมีโบสองตัวนะครับธาตุดินโบสองตัว อยู่ราศีบนก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์สูงนะครับ แต่ห้ามไม่แต่ห้ามมีโบออกมาควบคุม คือถ้ามี แต่แต่ถ้าไม่มีโบมาควบคุมก็จะเป็นคนธรรมดาสามัญถ้าไม่มีโบนะครับ เขาบอกถ้าไม่มีโบต้องต้องมีเปี้ยกับโบสองตัวนะหลักการที่สองอะ เปี้ยกับโบสองตัวแล้วข้างล่างไตรภาคี ธาตุน้ำนะครับ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรา ต้องการ ต้องการข้างล่างเป็นไตรภาคีธาตุน้ำมันก็ไม่ได้มันได้แค่ครึ่งไตรภาคีนะครับ ความเป็นจริงครับ เพราะมันมีตัวอย่างได้แค่สองแบบนี้เลยครับ ถ้าเป็น ธาตุทองซิม อยู่ตรงฐานปีนะครับมันก็ภาคีกับจื้อเป็นไตเป็นครึ่งไตรภาคีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้างบนก็เป็นโบ โบสองตัวนะครับ ซึ่งเปี้ยอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นโบสองตัวโบนี้มันก็ได้แค่ มันก็ได้โบโบจื้อนะครับตรงนี้จะเป็นโบจื้อเวลาเราเลือกได้แค่โบจื้อนะโบสองตัวแล้วเปี้ยตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นธาตุทองซิมเป็นครึ่งไตรภาคีธาตุทองแต่ตำราบอกเป็นไตรภาคีเราใช้ครึ่งไตรภาคีก็ได้นะครับ ถ้าลักษณะอย่างที่พูดนะครับมันก็จะมี มีความร่ำรวย และมีตำแหน่งยศศักดิ์สูงด้วยนะครับเขาบอก แต่ถ้าข้างบนไม่มีโบนะครับหลักการที่สองถ้าไม่มีโบนะครับออกมาควบคุมไม่ได้นะครับ ถ้ามีเปี้ยกับมีตัวอื่นแต่ไม่มีโบไม่ได้ครับต้องมีโบสองตัวนะครับ โบต้องอยู่ตรงนี้หรือก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่คือหลักการที่สองนะครับ มันก็ ถ้าเป็นยิ้มกับเปี้ยมันก็มีได้แค่สองตัวอย่างนะครับ เป็นได้แค่สองตัวอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิถีวันธาตุทองซิงเกิดในเดือนจื้อซึ่งเป็นธาตุน้ำเป็นเดือนสิบเอ็ดเป็นตอนกลางของฤดูหนาวนะครับ วันนี้ตำราเขาบอกว่ามีสอง สองเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกที่จะทำให้มีความร่ำคือมีตำแหน่งเขาไม่ได้บอกว่ามีความร่ำรวยเขาบอกมีตำแหน่งยศศักดิ์ สมัคร สมัครเข้าสอบคัดเลือกจนได้รับราชการจนมี จนเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ แต่ถ้ามีเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ได้มันก็น่าจะมีความร่ำรวย นะครับ คราวนี้เขาบอกว่าหลักการแรกคือราศีบนต้องมียิ้มกับเปี้ยนะครับ ยิ้มกับเปี้ยเปี้ยก็ต้องอยู่ตรงแค่ปีเท่านั้นเองนะครับ ถึงจะถึงจะสอบคัดเลือกเข้ารับราชการจน จนเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ได้นะครับ คราวนี้ถ้าดูเราดูปฏิทินมัน ถ้ามันถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือก เลือกเวลาเกิดเป็นหยิมซิงนะครับมันก็ไม่ได้เปี้ยนะครับ เพราะเราเลือกเปี้ยไม่ได้เลยครับถ้าเปี้ยมาอยู่ตรงนี้ก็พาคีซิงมันเลือกได้แค่หยิมซิงหยิมซิงมันก็ขาดตัวเปี้ยไปมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองเขาบอกว่าราศีล่างต้องเป็นไตรภาคีธาตุน้ำนะครับ แล้วราศีบนต้องมีเปี้ยกับโบสองตัวนะครับธาตุดินโบสองตัว คราวนี้อันนี้ เราก็เลือกได้แค่ธาตุทองซิง ธาตุทองซิงที่อยู่ราศีล่างนี้ซึ่งมันจะเป็นไตรภาคีธาตุน้ำเป็นแค่ได้ครึ่งไตรภาคีนะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันจะเป็นไตรภาคีเต็มเนี่ยมันมันโบเนี่ยโบมันก็ได้แค่โบจื้อนะครับตรงนี้โบตรงนี้ก็เป็นโบได้แค่โบจื้อนะครับ อันนี้ถ้าเป็นยิ้ม มันก็ได้หยิมซิงนะครับเวลาหยิมซิงแต่ว่ามันไม่ได้โบสองตัวนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่ได้ตามที่ตำรา พูดเลยนะครับทั้งสองสองสองเงื่อนไขนะครับ เราก็ไม่เอานะครับก็ไปเลือกเอาวัน วันอื่นเวลาอื่นช่วงอื่นนะครับ ต่อไปนะครับดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนทิ้วซึ่งเป็นธาตุดินเป็นเดือนสิบสองเป็นช่วงตอนปลายของฤดูหนาว จะมีพลังที่หนาวเย็นจนธาตุน้ำ แข็งตัวเป็นน้ำแข็งให้ใช้เปี้ยก่อน ถัดไปก็ใช้ยิ้มนะครับ ถ้าไม่มีเปี้ยก็ไม่สามารถจะแก้การแข็งตัวเป็นน้ำแข็งได้ ถ้าแก้ธาตุน้ำที่แข็งตัวเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งให้ไม่เป็นน้ำแข็งได้ ก็ต้องมีส่วนที่สามารถจะใช้ยิ้มมาชำระล้างได้ คือเอายิ้มมาชำระล้างธาตุทองนะครับให้ใสสะอาด แต่เปี้ยกับซิงต้องไม่ภาคีกัน จึงมีส่วนที่จะใช้แก้การแข็งตัวเป็นน้ำแข็งได้ถ้ามีเปี้ยกับยิ้มปรากฏออกมาทั้งคู่ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ มันก็มีได้แค่ตัวอย่างเดียวครับเปี้ยมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนสิบสองเดือนทิ้วนะครับธาตุดินนะครับ เป็นตอนปลายของฤดูหนาว เปี้ยต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะเปี้ยมาอยู่อยู่ตรงนี้ไม่ได้มันเป็นเปียทิ้วมันไม่มีนะครับ เปี้ยก็ต้องมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันก็พาคีกับซิงไม่ได้นะครับเขาห้ามพาคีกันนะครับ ฉะนั้นเปี้ยมันอยู่ได้แค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับปีเปี้ยนะครับ มันก็ได้แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนทิ้วเป็นธาตุดินเป็นเดือนสิบสองเป็นตอนปลายของฤดูหนาวนะครับ ตำราบอกว่า ราศีบนต้องมียิ้มกับเปี้ยนะครับ ถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้คราวนี้ปฏิทินที่เราเลือกเนี่ย มันมันเลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเลือกถ้าเลือกหยิมเวลาหยิมซิงมันก็ไม่ได้เปี้ยเลยนะครับ เลือก เลือกเปียซิมก็ไม่ได้เปียซิมอยู่ตรงนี้มันก็พาคีเอซิงก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ได้ถูกไม่ได้ตรงที่ตามตามตำราเขาพูดนะครับ เราก็ไม่เอานะครับไปเลือกเอาวันอื่นช่วงอื่นเวลาอื่นแทนนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ